ในรายวิชาการสื่อสารในสถานการณ์ความขัดแย้งบทนี้ครับเราจะพูดถึงเรื่องของเทคนิคการเจรจาต่อรองเมื่อมีความขัดแย้งเกิดขึ้นเนี่ยหลายคนก็เลือกใช้วิธีการเจรจาให้ความขัดแย้งนั้น หายไป ลองมาดูกันครับว่าวิธีการเจรจาต่อรอง5แบบ5วิธีเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เทคนิคการเจรจาต่อรองเขาเรียกว่า Neogiation and Bargaining ครับวิธีการที่1เขาเรียกว่า good cop bad cop good cop bad cop ตำรวจดีตำรวจเลวนั่นแหละครับ ไอ้เทคนิคนี้มันทำยังไง ลองดูในหนังหลายๆเรื่องที่ มีฉากบางฉาก จับคนร้ายได้ พอคนร้ายเข้าไปอยู่ในห้องสอบสวนก็จะมีตำรวจเลวๆคนหนึ่งจริงๆไม่ใช่ตำรวจเลวหรอก มันก็เป็นตำรวจที่เขาเข้ามาเพื่อจะสอบสวนหาความจริงจากคนร้าย แต่ตำรวจคนนี้เขาจะเข้ามาในแบบ ตำรวจเลวเลยข่มขู่หรือใช้กำลังถ้าไม่ยอมบอกหรือไม่ยอมให้ข้อมูลเนี่ย เขาก็ใช้วิธีข่มขู่ ใช้ความรุนแรง อันนั้นคือแผนเขาครับ เพราะว่าเขาจะมีตำรวจอีกคนหนึ่งเป็นคนที่สองเข้ามา คนที่สองเข้ามาสังเกตไหมครับว่าเขาจะเข้ามาอีกแบบหนึ่งเลย เขาจะเข้ามาแบบโอ้แสดงท่าทีเป็นห่วงเป็นใยแนะนำว่าควรจะสารภาพหรืออาจจะเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำแล้วค่อยๆเกลี้ยกล่อมคนเราเนี่ยครับเวลาเมื่อผ่านอะไรที่มันเลวร้ายมากๆเนี่ยแล้วมาเจอกับสิ่งดีเนี่ย ก็จะคว้าไว้ Bad Cop คือคนแรก Good Cop คือคนที่สอง ตำรวจคนที่สองเนี่ยจะต้องมีทักษะการเจรจาที่ยอดเยี่ยมมาก มาดูเทคนิคที่2กันครับเทคนิคที่2ในการเจรจาต่อรองเรียกว่าโบกี้ครับ BOGEY โบกี้คืออะไรก็คือการหยิบประเด็นเล็กๆน้อยๆมาให้อีกฝ่ายยอมรับก่อนแล้วก็จะโยงเข้าไปหาประเด็นเป้าหมายที่ตนเองต้องการครับ ยกตัวอย่างเช่น บริษัท A ต้องการสั่งซื้อสินค้าจำนวนมากจากบริษัท B แต่บริษัท B บอกว่าเฮ้ยไม่มีแล้วของเนี่ยของมันหมด ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ย ไอ้บริษัท B เนี่ย มันมีของอยู่เต็มโกดังเลย แต่เขาจะใช้วิธีการบอกว่าเฮ้ย เดี๋ยวผมจะเร่งผลิตให้คุณเป็นพิเศษเลยนะ แต่ว่าคุณจะต้องยังไงฮะจะต้องจ่ายตังค์เพิ่มเป็นกรณีพิเศษแบบนี้คุณจะตกลงไหม อันนี้เขาเรียกว่าเทคนิคโบกี้ในการเจรจาต่อรองเทคนิคที่3เขาเรียกว่า high ball low ball เหมือนไฮโลยังไงก็ไม่รู้นะ high ball กับ low ball มันคือการยื่นข้อเสนอครับที่สูงกว่าหรือต่ำกว่าความเป็นจริง เพื่อให้อีกฝ่ายยอมรับเงื่อนไขนั้นก่อน และเมื่อยอมรับเงื่อนไขแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงข้อตกลงทีหลัง ในขณะที่อีกฝ่ายก็ต้องยอมไปเช่น เวลาเราสั่งจอง pre-order สินค้าอะไรบางอย่างเนี่ย เอาเป็นว่าเอาเป็นโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ๆที่ออกมาแล้วกันต้องเสียเงินมัดจำในการจอง แต่เวลาต่อมาเนี่ย พนักงานก็ติดต่อมาว่าเฮ้ยอุปกรณ์ที่จะแถมให้หลังจากที่ตกลงกันไว้คราวนั้นเนี่ยมันมีไม่เพียงพอนะ แต่ก็จะได้ตัวโทรศัพท์มือถือที่คุณอยากได้เหมือนเดิม แต่ถ้าจะถอนการจองเนี่ยเราก็ยินดีนะถอนการจองแล้วเนี่ยก็จะคืนเงินให้บางส่วนเท่านั้นนะ อันนี้คือความจำใจครับจำยอมว่าไอ้ของแถมที่อยากจะได้ตั้งแต่แรกก็ไม่ได้ โทรศัพท์ได้แต่ของแถมไม่ได้ถ้าไม่อยากได้แบบนี้ก็ถอนการจองไป อันนี้เขาเรียกว่าวิธีการ high ball กับ low ball วิธีการที่ 4 เรียกว่า foot in the door technique มันคือการนำเสนอสิ่งของหรือสิทธิพิเศษบางอย่างที่ดีมากๆมากๆที่เราไม่สามารถจะปฏิเสธได้เลย แต่ก่อนที่เราจะยื่นข้อเสนอไปเนี่ย เราก็จะต้องทำให้อีกฝ่ายหนึ่งยอมรับ และคล้อยตามข้อเสนอนั้นก่อนด้วย เช่นลองไปดูนะไอ้อย่างโดยเฉพาะการผ่อนรถเนี่ย ผ่อนรถดาว 0% แต่อย่าลืมว่าไอ้0 บาทมีดอกจันครับ ดอกจันบอกไว้ว่าไงฮะบอกไว้ว่าคุณจะต้องผ่อนแค่48 เดือนเท่านั้นนะ โอ้ใจจริงอยากผ่อน84 เดือนสัก7 ปีแต่ก็ไม่ได้ครับเพราะว่าเงื่อนไขที่เรียกว่า foot in the door เทคนิค เทคนิคสุดท้ายในการเจรจาต่อรองก็คือ door in the face มันคือการยื่นข้อเสนอที่ยังไงอีกฝ่ายก็ไม่มีทางยอมรับได้ครับแล้วค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆจนถึงข้อเสนอที่เราต้องการจริงๆยกตัวอย่างเช่น เราจะขอเงินพ่อสัก 15,000แต่ว่าเวลาไปขอเนี่ยพ่อ ขอ 50,000ดิ โอ้โหพ่อก็บอกว่าจะเอาไปทำอะไร งั้น 30,000ก็ได้ 30,000โหยพ่อก็บอกว่าก็เยอะอยู่ดีอ่ะ 30,000น่ะ งั้นเอาสัก 20,000ก็ได้พ่อ จาก 50,000เหลือ 20,000พ่อจะรู้สึกว่าไงครับโอ้โหลดลงมาตั้งเยอะแน่ เอาไป 20,000ก็ได้ ในใจเราเนี่ยต้องการแค่ 15,000เอง แต่ด้วยเทคนิค door in the face แล้วเนี่ย ขอในเงื่อนไขที่อีกฝ่ายไม่มีทางให้ได้ก่อนจนกระทั่งเราได้ในสิ่งที่เราต้องการนี่คือ5เทคนิคการเจรจาต่อรอง Neogiation and Bargaining หนึ่งในเนื้อหาของรายวิชาการสื่อสารในสถานการณ์ความขัดแย้งครับลองเอาไปใช้ดู